สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับในช่วงนี้บรอนนี่เจมส์อยู่ดีๆก็เล่นดีซะอย่างนั้นเอาจริงๆต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เลเกอร์ต้องการแล้วก็วางแผนเอาไว้แล้วอาจจะแบบว่าช่วงแรกเปิดตัวแบบไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่ยิงว่าวยิงไม่ลงแล้วค่อยมาทำตัวดีอันนี้อาจจะเป็นแผนของเลเกอร์แล้วเปล่าวะ <laughs> แต่นี่ก็น่าจะพูดเข้าข้างเลเกอร์เกินไปซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจได้ครับว่าบรอนนี่เจมส์เริ่มที่จะปรับตัวกับการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วแล้วก็เรื่องของการยิงที่ยิงแม่นมากขึ้นเนี่ยตัวบรอนนี่เจมส์บอกว่าเขาเนี่ยกลับไปดูฟิล์มตลอดเลยทุกครั้งที่เขาเล่นเสร็จปุ๊บเขาก็จะนั่งดูเอ๊ะจังหวะนี้ปกตินี่เราทำได้นะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็นั่งวิเคราะห์วิแคะกับพวกสตาฟทีมโค้ชซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะแบบมาอยากทำอะไรแบบนี้มันเป็นการศึกษาเกมแล้วก็เป็นความตั้งใจนะครับที่บรอนนี่เจมมีให้กับเกมบาสเกตบอลซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีสื่อต่างๆนะครับเข้ามาชื่นชมบรอนนี่เจมเยอะแยะมากมายนี่แหละตรงนี้ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยตอนที่แบบด่าๆกันเนี่ยก็จะบอกว่าอย่าไปด่าให้โอกาสน้องมาหน่อยแต่นี่ไงเอาถ้าพูดถึงนะบรอนนี่เจมถามว่าฟอร์มดีไหมอันนี้ถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆนะครับอันนี้ไม่ได้อคตินะครับฟอร์มดีไหมอันนี้ฟอร์มดีแต่ถามว่าดีแบบว่า ดีจนถึงแบบที่แม่งทุกสื่อต้องชมขนาดนี้ไหมผมคิดว่าก็ยังไม่ขนาดนั้นแต่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับด้วยความที่เป็นบุคคลที่ถูกสื่อจับตามองเวลาโดนด่าก็โดนด่าสุดเวลาที่โดนชมมันก็โดนชมสุดเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าสมมุติว่าบรอนนี่เจมในฐานะของบุคคลสาธารณะโดนด่าเนี่ยก็แบบใจแข็งนิดนึงอย่าเพิ่งไปด่าคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เนาะมันเป็นสิทธิ์ของคนวิจารณ์แต่ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าบรอนนี่เจมส์นะตอนนี้เนี่ยได้รับคำชื่นชมและถูกวางให้เป็น Rookie of the Year ซะแล้ว <laughs> อาจจะไม่ใช่การเป็น Rookie of the Year แบบ Official สักเท่าไหร่นะครับแต่มีการรายงานมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยบรอนนี่เจมส์เหล่าสายแบบว่าวางเงินอ่ะผมขอใช้คำนี้สายวางเงินเนี่ยเขาไปวางเงินให้บรอนนี่เจมส์เนี่ยมีโอกาสได้รับ Rookie of the Year มากที่สุดเลยอันดับที่ 2 ที่ถูกวางเงินนะตอนนี้คือแซคเอ็ดดี้ของเมมฟิสนะครับแบบตัวเซนเตอร์ตัวใหญ่อะแล้วก็ draft อันดับหนึ่งครับนั่นก็คือซาคารีริชเซอร์อันนี้ถ้าผมอ่านผิดขออภัยอันนี้ผมเอาตาม YouTube นะซาคารีริชเซอร์ draft อันดับหนึ่งที่อยู่กับทีมแอตแลนตาฮอคส์นะตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ถูกวางอะไรมากเพราะว่าผลงานบอกว่า average คือกลางๆไม่ได้หวือหวาอะไรมากแล้วคนที่ตกลงไปเยอะเลยชนิดที่เรียกได้ว่าชิบหายแล้วนั่นก็คืออเล็กซานั่นเองครับที่โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าหนักกว่าบอนนี่อ่ะยิง field goal โอ้โหเขาบอกว่าใช้คำว่า looking bad แบบไม่โอเคเลยไม่ดีเลยอาจจะเป็น bust of the year เลยก็ได้แต่ว่าก็นั่นแหละครับก็เหมือนบรอนนี่เจมส์นะตอนนี้เราอาจจะรีบตัดสินเกินไปเนาะตรงนี้ขอย้อนกลับมาที่บรอนนี่เจมส์นิดนึงนะครับนั่นก็คือตัวเขานะครับบอกว่าตอนนี้ทางทีมเลเกอร์โดยเฉพาะกับโค้ชเจเจริดิกเนี่ยต้องการให้เขาเน้นเกมป้องกันคือเกมบุกอ่ะเขาอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสมากนักถ้าพูดกันตามตรงนะครับเพราะในทีมเนี่ยก็มีตัวทำเยอะอยู่แล้วส่วนตัวบรอนนี่เจมส์เนี่ยเจเจริดิกโค้ชใหม่ของทีมเลเกอร์ต้องการให้เขาเป็นเหมือนจูซอลิเดย์คือเป็นตัวแบบ pressure บอลอ่ะแบบปุ๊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 บตาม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 ถึงอย่างเงี้ยเอาใช้แรงกายพลังวัยรุ่นให้เป็นประโยชน์แล้วจังหวะไหนที่ต้องยิงคือจังหวะที่แบบว่าโล่งจริงๆแล้วค่อยมาจับแล้วก็ catch and shoot ยิงเอาประมาณนี้นะครับอันนี้คือแนวทางในการเล่นของบรอนนี่ และในขณะเดียวกันนะครับถ้าหากว่าเราไปพูดถึง draft อีกหนึ่งคนของเลเกอร์นะครับนั่นก็คือตัวเดลตันเน็กเนี่ยเดลตันเน็กเนี่ยเขาก็บอกว่าการทำแต้มของเขาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ค่าเฉลี่ยณตอนนี้ที่เล่นนะครับอยู่ที่ประมาณ 17 แต้ม แต่เปอร์เซ็นต์ field goal ต้องถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของ shooter ถ้าหากว่าจะอยู่ใน NBA เพราะในตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเราดูนะครับ field goal โดยรวมนะครับของตัวเน็กเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35%แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยิงลูกโทษเนี่ยมันแปลกครับลูกโทษเนี่ยยิงลงแค่ 73%ครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็น shooter แล้วก็สิ่งที่ตัวเน็กจะเป็นจะต้องพัฒนาอย่างรวดเร็วเลยก็คือเรื่องของเกมป้องกัน ซึ่งตอนนี้ทางเลเกอร์ก็บอกว่าตอนป้องกันนะครับอาจจะไม่ได้ยืนด้านบนเพราะว่าเขาเป็นคนตามป้องกันแบบพวกที่เป็นวงนอกไม่ค่อยดี อาจจะมาอยู่แบบว่าเป็นการ์ดเป็นปีกด้านล่างนะครับเพื่อที่จะรอ rebound บอลอย่างนั้นซะมากกว่า แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องเรียนรู้เลยก็คือเรื่องของการเล่นกับสกรีนคือตัวเน็กเนี่ยจำเป็นจะต้องวิ่งผ่านสกรีนแล้วก็รับบอลยิงแบบนี้ให้มากขึ้นให้ดีกว่านี้ประมาณนี้นะครับเรื่องของเลเกอร์จบไปแล้วทีนี้มาดูเรื่องของเดนเวอร์นักเก็ตหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าเดนเวอร์นักเก็ตตอนนี้เนี่ยสร้างความฮือฮาด้วยการเอารัสเซลเวสต์บรูคเข้ามาเอาจริงๆความฮือฮาครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการฮือฮาแบบว่าว้าวว้าวว้าวเดนเวอร์นักเก็ตจะต้องได้แชมป์แน่ๆนะ No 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 my friend you know what I mean bro รัสเซลเวสต์บรูคเข้ามาน่ะมันออกในเชิงประมาณว่าเอ๊ะรัสเซลเวสต์บรูคจะสามารถเข้ามาช่วยทีมเดนเวอร์ได้ไหมนะรัสเซลเวสต์บรูคจะโชว์ฟอร์มแบบไหนมาอยู่กับนิโคลาโยคิชมีตัวปั้นให้ขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้ามึงยังเล่นเหงาอีกเนี่ยมึงก็ควรที่จะ retire จากลีกนี้ไปซะจริงๆนี่เขาพูดกันอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่านี่น่าจะเป็นโอกาสจะเป็น the last chance ของรัสเซลเวสต์บรูคแล้วครับเพราะถ้าสมมติว่ามาอยู่กับเดนเวอร์แล้วยังฉายแสงไม่ได้เนี่ยคือมึงไปอยู่ทีมไหนมึงก็เล่นไม่ได้แล้วล่ะเพื่อน <laughs> ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าสมมุติว่ารัสเซลเวสต์บรูคเล่นกับเดนเวอร์ไม่ได้แล้วจะไปเล่นที่ไหนได้อีกอะเลเกอร์อย่างนี้เหรอ <laughs> No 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 แค่บอนนี่เจมผมก็ปวดหัวแล้วครับตอนนี้คือกระแสมันเยอะเกินว่ะปวดหัวไม่ได้หมายถึงว่าวิธีการเล่นนะหมายถึงว่านักข่าวเนี่ยมาเล่นข่าวคิดดูดิบรอนนี่เจมกับรัสเซลเวสต์บรูคมายืนคู่กันโอ้โห กูจะรายงานข่าวใครก่อนดีวะเนี่ยเอ้าทีนี้เขาก็เลยมีการวิเคราะห์กันนะครับว่าเอ๊สิ่งที่รัสเซลเวสต์บรูคเนี่ยน่าจะช่วยทีมเดนเวอร์นักเก็ตได้มากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของอะไรซึ่งผลปรากฏนะครับออกมาบอกว่ารัสเซลเวสต์บรูคน่ะสิ่งที่ช่วยเดนเวอร์ได้คือน่าจะมาเล่นเหมือนบรูซบราวน์ครับบรูซบราวน์คือตัวที่แบบวิ่งเร็วๆเล่น fast break เล่นจังหวะ cut ตัดบอลอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่รัสเซลเวสต์บรูคก็ทำได้ดีแล้วก็ทำได้ดีตอนที่เล่นอยู่กับคลิปเปอร์แล้วถ้าถามว่ารัสเซลเวสต์บรูคต้องมาถือบอลไหมในฐานะ point guard ผมว่ารัสเซลเวสต์บรูคไม่น่าจะได้เล่น point guard ว่ะคือโอเคตำแหน่งในชื่อในรายชื่อก็คือชื่อ point guard นั่นแหละแต่ตัวเขาน่าจะเป็นตัววิ่ง cut วิ่ง cut วิ่ง cut แบบรับบอลมาขึ้น layup รับบอลมาแล้ว extra pass ส่งต่อผมว่าแบบนี้รัสเซลเวสต์บรูคน่าจะได้เล่นแบบนี้นะครับส่วนคนที่น่าจะถือบอลจริงๆก็คือจามาโมเร่กับทางด้านของนิโคลาโยคิชแล้วคนที่จ่ายบอลหลักๆก็เป็นนิโคลาโยคิชนั่นแหละในการรายงานบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงจามาโมเร่ตัวเขาเองเนี่ยน่าจะทำหน้าที่คล้ายๆกับรัสเซลเวสต์บรูคเพียงแต่เมเร่เป็นตัวยิงส่วนรัสเซลเวสต์บรูคเป็นตัวข้ามน่าจะทรงนั้นประมาณนี้มากกว่าใช่ครับเมเร่เป็น point guard เหมือนกันแล้วก็สามารถถือบอลได้แต่ถามว่า skill ในการจ่ายเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมาตกที่ใครมันก็ต้องเป็นนิโคลาโยคิชนั่นแหละเอาจริงๆนะเมเร่เป็นตัวจบสกอร์ ซะมากกว่าอีกเป็นเหมือน shooting guard อะไรประมาณนั้นนะครับและอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจที่เพิ่มเข้ามาของเดนเวอร์นักเก็ตเลยก็คือไดริโอซาริกไดริโอซาริกเนี่ยเป็นผู้เล่นตัวใหญ่ที่สามารถชูตได้แล้วก็สามารถจ่ายบอลได้ดี ตรงนี้เขาบอกว่าน่าจะมาทำหน้าที่เหมือนกับนิโคลาโยคิชในชุดแบบว่าชุดสำรอง คือคนอื่นไม่ว่าจะเป็นรัสเซลเวสต์บรูกจามาลเมเร่อารอนกอร์ดอนหรือว่าไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์เนี่ยอาจจะวิ่งรอบๆผ่านตัวดาริโอซาริกก็ได้นะครับอันนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบ major เนาะอาจจะมาแบบชั่วครั้งชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยแต่จากที่เขาวิเคราะห์มานะครับตัวดาริโอซาริกอ่ะคือเป็นเหมือนแบบเป็นตัวมาจ่ายอีกซะมากกว่านะครับกลายเป็นว่าแกนหลักในการถ่ายบอลของเดนเวอร์นักเก็ตตอนนี้มันมีมากขึ้นมีตัวจ่ายมากขึ้น แล้วก็น่าจะมีเกมเร็วให้เราได้เห็นมากขึ้นเพราะยังไงซะเนี่ยตัวรัสเซลเวสต์บรูกแม้จะอายุ 35 ปีแล้ว speed ของเขาก็ยังคงใช้ได้ และสุดท้ายนี้บทสรุปนะครับ in the end of the day นะครับถามว่ารัสเซลเวสต์บรูกเป็น perfect fit ไหมแบบเข้ามาแล้วเปลี่ยนทีมคงไม่ครับแต่ถามว่ามันแย่ไหมไม่แต่ถามว่าทั้งคู่ทั้งตัวทีมเดนเวอร์แล้วก็รัสเซลเวสต์บรูกจะได้ประโยชน์ของกันและกันไหมอันเนี้ยใช่แน่นอนครับและเชื่อว่าน่าจะเป็นผลดีมากกว่าผลร้ายนะมันควรเป็นอย่างนั้นแหละรัสเซลเวสต์บรูกก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์แหละมันจะได้กับโยคิชได้อยู่แล้วเนาะรัสเซลเวสต์บรูกคงไม่มาถือบอลมองซ้ายขวาอ้าวไม่มีคนปิดกูแล้วก็จำยิงเบ้าๆอย่างนี้มันคงไม่มีอีกแล้วแหละถ้ามาอยู่กับเดนเวอร์เนาะเพราะว่าเอาจริงนะถ้าพูดถึงนะตอนที่อยู่กับคลิปเปอร์เนี่ยใช่ครับมีซูเปอร์สตาร์เยอะก็จริง แต่ว่าการถ่ายบอลระบบในการเล่นเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ายังไงซะเดนเวอร์ก็ดีกว่าแล้วรัสเซลเวสต์บรูกก็จะมีหน้าที่ที่ชัดเจนในการเล่นของตัวเองครับส่วนมาอีกอันนึงนะครับเมื่อพูดถึงคลิปเปอร์กับเดนเวอร์แล้วเนี่ยตอนนี้รัสเซลเวสต์บรูกครับก็ไปอยู่กับเดนเวอร์แบบชัดเจนแล้วเนาะแล้วเหมือนรัสเซลเวสต์บรูกเหมือนแบบวางยา <laughs> คืออยากให้คนอื่นนะออกไปด้วย เพราะล่าสุดครับมีคนไปจับสังเกตเห็นในโพสต์ของเคนดริกเพอร์กินส์ครับที่เหมือนพูดประมาณว่าตอนนี้คลิปเปอร์เนี่ยควรจะ trade คาวายออกนะทีมควรจะสร้างมาอะไรประมาณนี้นะครับรัสเซลเวสต์บรูกแอบไปกดไลค์คนก็เลยเอาอีกแล้วรัสเซลเวสต์บรูกพ่อจะให้คาวายไปไหนคาวายเนี่ยทุกวันนี้ขอแค่อย่าเจ็บก็พอมีใครกล้าไปเอาจริงนะคาวายผมพูดตามตรงนะใกล้หมดยุคแล้วว่ะยอมรับในความเล่นเก่งนะแต่ดูดิทีมชาติก็เล่นไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าทีมคลิปเปอร์กับทีมชาติตกลงกันไม่ลงตัว อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคาวายเนี่ยอายุก็ไม่น้อยแล้วนะครับแล้วซูเปอร์สตาร์ในทีมก็ห่างหายไป ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยคลิปเปอร์แบบยังไม่มีอะไรดีขึ้นมา ผมว่าหมดยุคคาวายจริงๆแล้วว่ะนอกจากแกจะไปเป็นแบบว่าไปเป็นเบอร์ 2 เบอร์ 3 ของทีมอื่น ซึ่งไปเป็นเบอร์ 2 เบอร์ 3 ของทีมอื่นก็ยากอีก เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่หายเจ็บสักที แล้วไปเป็นเบอร์ 2 เบอร์ 3 คนอื่นเงี้ยมันก็แบบโดนแทนที่ง่ายอย่างเงี้ยครับผมว่าอันเนี้ยคาวายเนี่ยมันควร trade ไปอยู่ทีมไหนวะแล้วรัสเซลเวสต์บรูกมากดไลค์แบบนี้คือเพื่ออะไรวะ มันมี something อยู่ข้างในหรือเปล่า หรือว่าข้างในของคลิปเปอร์เนี่ยเขาทะเลาะกันหรือเปล่าสำหรับแฟนคลิปเปอร์ก็รอดูได้ไหมหรือเปล่า แล้วที่สุดแล้วแฟนคลิปเปอร์เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจครับว่าแฟนคลิปเปอร์เอาที่เป็นแฟนแบบติดตามทีมน้อยนะ ส่วนใหญ่น่าจะติดตามคาวายมา ติดตามรัสเซลเวสต์บรูกมาอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องของลูก้าดอนชิชกับไคลี่เออร์วิงจริงๆมันเป็นสกู๊ปนะครับที่ผมตั้งใจทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยใครก็มองว่าคู่นี้น่าจะเป็น the rest of career คือน่าจะอยู่คู่กันไปจนจบเลย ทั้งๆที่คู่นี้เริ่มต้นมาเนี่ยใครก็มองว่าเอ้ยไม่น่าจะเข้ากันได้ เพราะว่าลูก้าก็มีปัญหาชอบหัวร้อน ส่วนไคลี่เออร์วิงก็อินดี้แต่สุดท้ายเฮ้ยสองคนนี้เนี่ยมันมาอยู่คู่กันได้ยังไงวะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยผมแนะนำให้ไปดูในคลิปสมาชิก <laughs> ไม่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 หยอกหยอกเอาเป็นว่าคร่าวๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าตอนที่ไคลี่เออร์วิงเข้ามาอยู่ที่ทีมดัลลัสแมฟริกใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นลูก้ากำลังอยู่ในสภาวะที่แบบกำลังเซ็งแบบว่าเพิ่งเหมือนกับว่าแพ้รอบ play-in มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยทีมกูมันไหวไหมเนี่ยนี่กูต้องทำอะไรเพิ่มเติมวะแล้วไคลี่เออร์วิงมาก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยนายต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหมอ่ะ อันนี้พูดถึงตอนซ้อมนะครับ ตอน pre-season ตอนนี้คือไคลี่เออร์วิงพยายามให้ลูก้าไม่คิดถึงเรื่องในอดีต ไม่คิดถึงแบบวนอยู่ในตัวเองมากเกินไป แล้วก็มาสร้าง routine ให้กับลูก้าดอนชิชครับว่าแบบเออทุกวันเนี่ยเราจะต้องทำแบบนี้นะ เราจะต้องไปวิ่งนะ เราจะต้องแบบมาเล่นมาซ้อมอะไรเงี้ย เพราะโดยปกติแล้วลูก้าเนี่ยไม่ค่อยมีครับ ไม่ค่อยมีนี่หมายถึงว่าไม่ค่อยมีของตัวเองนะ ส่วนใหญ่ทีมไม่ซ้อมแบบไหนลูก้าก็จะซ้อมแบบนั้น แล้วพอถึงเวลาพักเนี่ยลูก้าก็แบบพักร่างกายเฉยแต่ว่าตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยพอซ้อมกับทีมเสร็จปุ๊บตัวลูก้าก็จะมี routine ที่ตัวเองต้องทำคือกิจวัตรประจำวันว่าจะต้องเล่น weight เพิ่มเติมไหมจะต้องกินอันนี้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ลูก้าทำตามและลอกเลียนจากไคลี่เออร์วิงมาทีเนี้ยลูก้ากลายเป็นว่าเออสภาพจิตใจก็ดีขึ้นร่างกายก็ดีขึ้นนะครับอันนี้จากที่ตัวเขาบอกมา ในขณะเดียวกันเองตัวไคลี่เออร์วิงก็ขอขอบคุณทั้งองค์กรเลยว่าแบบเนี้ยน้อมรับสิ่งที่เขาทำมาไคลี่เออร์วิงยอมรับนะครับว่าสิ่งที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะการมีปัญหากับบอสตันเซลติกไม่ว่าจะเป็นการที่มาโพสต์รูปเกี่ยวกับเหยียดเชื้อชาติยิวอะไรประมาณเนี้ยตัวเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคแล้วเขาก็ทำพลาด ซึ่งองค์กรดัลลัสแมฟริกเนี่ยก็ยอมรับสิ่งต่างๆ เหล่านั้น แล้วก็แบบค่อยๆมาฟื้นฟูมันทำให้ไคลี่เออร์วิงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งซึ่งคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือแชมกอตก็อตแชมกอตก็อตเนี่ยเหมือนประมาณว่าเป็นแบบ legendary เกี่ยวกับเรื่องของการ crossover การทำแชมกอตเป็นพวกแบบเล่นแบบ street ball แต่ตอนนี้เขามาเป็นเหมือนกับว่าโค้ชเกี่ยวกับ skill ของทางด้านดัลลัสแมฟริกนะครับก็ออกมาให้คำสัมภาษณ์นะครับว่า 2 คนเนี่ยทั้งตัวลูก้าแล้วก็ตัวไคลี่เนี่ยที่ทั้งคู่เนี่ยปรับตัวเข้าหากันได้เหมือนทั้งคู่มาเติมเต็มให้กับส่วนที่ขาดให้กับกันและกัน และอย่างหนึ่งคือทั้งคู่เป็นคนที่ชอบเอาชนะ ซึ่งพอมีคำพูดว่าเอ้ยเข้ากันไม่ได้หรอกเล่นอะไรไม่ได้หรอกทั้งคู่ก็เลยเหมือนกับคุยกันมากขึ้นครับว่าเออเราจะทำยังไงให้มันสามารถเข้ากันได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไคลี่เออร์วิงเนี่ยมีความเป็นผู้นำสูงมาก เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิด เพราะโดยปกติแล้วลูก้าเนี่ยจะไม่ค่อยแบบว่าเอ้ยพาเพื่อนร่วมทีมไปกินข้าวพูดจาแบบสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่กับไคลี่ครับไคลี่เข้ามาเนี่ยเข้ามาแบบ support เต็มที่เลยไคลี่เออร์วิงไม่ได้เข้ามาในทีมในฐานะว่ากูจะเป็นผู้นำคนใหม่ของทีมนะครับไคลี่เออร์วิงเข้ามาด้วยบทบาทที่บอกว่าผมพร้อมที่จะเป็น คนเดินตามลูก้าดอนชิแต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมาเป็นคนสอนเหมือนกันว่าในฐานะผู้นำควรทำอย่างไร เพราะเอาจริงๆไคลี่เออร์วิงเองมีประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะแบบทั้งเลบรอนที่แบบเคยเรียนรู้ว่าเลบรอนนำทีมอย่างไร แล้วก็เคยไปอยู่กับบอสตันเซลติกเคยเล่นกับบรุกลินเนตเลยถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นจากวงนอกว่าเป็นคนมีปัญหา แต่ว่าสิ่งที่ไคลี่เออร์วิงเรียนรู้มาเนี่ยจากทั้งหมดทั้งมวลเขาก็เอามาใช้กับทีมดัลลัสแมฟริกแล้วลูก้าเองก็เรียนรู้จากตรงนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชมทั้งแบบว่าพาไปกินข้าวพูดจาหยอกล้อกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ลูก้าเองอ่ะไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่ ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้ลูก้าบอกว่าโอ้โห appreciate มากแบบยินดีมากที่ไคลี่เข้ามานะตรงนี้ แล้วทีนี้มันก็มีอยู่จังหวะหนึ่งครับที่นักข่าวเนี่ยไปถามตัวไคลี่เออร์วิงนะประมาณว่าแบบสำหรับลูก้าแล้วเนี่ยคุณคิดว่าเขาเป็น teammate หรือเป็น brother หรือคือเป็นแค่เพื่อนร่วมทีมหรือว่าเป็นแบบพี่น้องกันเลยไคลี่เออร์วิงก็ตอบดีนะครับเขาตอบประมาณว่าแบบจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยเส้นทางชีวิตของผมที่ผ่านมาเส้นทางอาชีพที่ผ่านมามันก็ไม่ได้perfect อะไรมากหรอก แต่ผมโชคดีที่ได้เข้ามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมในองค์กรนี้ที่มันค่อนข้างดี แล้วผมก็ได้รับโอกาสนั้น ผมเองไม่แน่ใจนะครับว่าตัวผมเนี่ยจะสามารถทำผลงานได้ดีขนาดไหนในสนามนึกออกไหมแบบบางวันก็มีเล่นดี บางวันก็มีเล่นไม่ดีบ้าง แต่ว่านอกสนามอ่ะผมรู้ดีครับว่าผมสามารถทำอะไรเพื่อช่วยให้ทีมนี้ดีขึ้นได้ นั่นก็คือช่วยให้ลูก้าน่ะพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ ผมยอมรับเลยนะครับว่าลูก้าเป็นคนที่มีความสามารถแบบน่าตกตะลึงเลยแบบโคตรสุดยอดเลย และตัวผมเองก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยก็สามารถที่จะดีขึ้นกว่านี้ได้ ดังนั้นในฐานะรุ่นพี่ที่ทำแบบเล่นมาก่อนในฐานะแบบคนที่มีประสบการณ์เนาะผมอ่ะอยากจะมองดูลูก้าเล่น แล้วก็อยากให้ลูก้าแบบไปได้ไกลเหมือนกับพ่อดูลูกอย่างเงี้ย <laughs> feel นั้นนะครับซึ่งไคลี่เออร์วิงก็บอกว่าผมรู้สึกแบบ enjoy มากเลยนะที่ได้เห็นเขา develop ที่ได้เห็นเขาพัฒนาทั้งเรื่องในสนามแล้วก็นอกสนาม ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าผมเป็น teammate หรือว่าเป็น brother เนี่ยผมอยากจะตอบว่าผมเป็นทั้งคู่เลย เพราะในฐานะ teammate ผมเองเนี่ยก็จะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเพื่อที่จะช่วยให้เขาเนี่ยไปได้ไกล และในขณะเดียวกันในนอกสนามเขาก็จะเป็นพี่น้องเป็น brother ที่ดีที่คอยสนับสนุนไม่ว่าจะทั้งทางกายทางใจทางอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าอะไร สิ่งเดียวที่ผมต้องการเลยก็คือต้องการให้ลูก้าประสบความสำเร็จครับโอ้โห เชียร์พูดขนาดนี้ โอ้ถ้ามึงจะรักกันขนาดนี้ผมว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่เชียร์มากเลยนะ ขอให้มึงอย่าแต่งงานจูบปากแล้วก็มีลูกด้วยกันก็พอ เอาเป็นแค่ brother ก็พอนะ อย่าเป็น soulmate นะ นั่นแหละครับ ส่วนลูก้าเนี่ยก็ถามว่าพูดอะไรถึงไคลี่เออร์วิงไหมจากที่ผมอ่านมาแล้วเนี่ยไม่มีครับ